สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนค่ะ มื้อนี้ยายไหมก็จะมาแนะนำเมนูแกงคั่วสับปะรดอร่อยอร่อยค่ะ พี่น้องจ๋าใส่หอยแมลงภู่ค่ะ หัวใหญ่ๆค่ะ เป้งๆสดๆค่ะ พี่น้องจ๋านี่สามียายไหมเป็นคนทำอีกเช่นเคยค่ะ ไปค่ะ ไปดูกันค่ะ ก็เอาหม้อตั้งไฟแล้วก็ใส่กะทิลงไปค่ะ หัวกะทิค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องแกงค่ะ เครื่องแกงนี่ก็ต้องอร่อยด้วยค่ะ พี่น้องค่ะ เมนูนี้มันเด็ดที่เครื่องแกงค่ะ นี่ค่ะ ก็ผัดเครื่องแกงให้หอมก่อนค่ะ ผัดไปเรื่อยๆจนได้ที่อะค่ะ พี่น้องจ๋า กลิ่นนี่หอมค่ะ ก็ผัดปล่อยไปเรื่อยๆค่ะ ให้เครื่องแกงมันส่งกลิ่นหอมอะค่ะ หอมให้ได้ที่ก่อนค่ะ ค่ะ แล้วก็จะเติมน้ำลงไปค่ะ น้ำกะทิอะค่ะ ลงไปอีกค่ะ แล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ พี่น้องจ๋า ของพวกนี้ต้องใจเย็นมากๆเลยค่ะ อาหารเมนูไทยๆเนี่ยค่ะทำค่อนข้างจะใช้ฝีมือ พวกอาหารกะทิค่ะ ความอร่อยค่ะ พี่น้อง ผัดไปเรื่อยๆค่ะ กลิ่นหอมหอมพี่น้องจ๋าสามียายไหมก็ทำกับข้าวเก่งค่ะ เมนูไทยยกให้เขาเลยค่ะ นี่ค่ะกะทิยายไหมพามาดูกะทินี่ มีทั้งหัวกะทิหางกะทิค่ะ นี่ค่ะ เริ่มหอมแล้วค่ะ หอมมากๆแล้วค่ะตอนนี้ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ใช้เวลาค่ะ ก็เติมหางกะทิลงไปอีกค่ะ แล้วก็ผัดต่ออีกค่ะ ก็ผัดไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะได้ค่ะ ทานกันหลายคนหม้อใหญ่ๆค่ะ เมนูแกงคั่วสับปะรดใส่หอยแมลงภู่นี้หาทานยากเหมือนกันนะคะ ความอร่อยค่ะพี่น้องคะความกลมกล่อม ต้องแซ่บจริงๆ ต้องอร่อยจริงๆค่ะ นี่ค่ะ พอได้ที่แล้วก็ใส่สับปะรดลงไปค่ะ สับปะรดที่เราเตรียมไว้หั่นไว้แล้วค่ะแค่นี้ก็แซ่บแล้วพี่น้อง ก็ผัดต่อไปอีกค่ะ แล้วก็เติมกะทิลงไปค่ะพี่น้อง เมนูนี้ทานกันหลายคนความอร่อยนี่ยกให้ ความแซ่บนี่ยกให้เขาเลยค่ะ เมนูพวกนี้ปราณีตการทำค่ะ เติมกะทิลงไปอีกค่ะพี่น้องจ๋า ดูเอาเด้อค่ะเด้อเนี่ยใส่ไปอีกแล้วค่ะ ก็คงจะ ปล่อยไว้ให้มันเดือดอะค่ะ ปล่อยไว้สักพักค่ะพี่น้อง ตั้งไฟให้มันเดือดกันค่ะเดี๋ยวมาดูกันค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะ แล้วก็จะมีผงคนอร์ลงไปค่ะ แล้วก็จะมีน่าจะมีน้ำปลาอีกนิดหนึ่ง เกลืออะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็ คนให้น้ำตาลละลายค่ะ ก็คนไปเรื่อยๆค่ะ ทำเมนูพวกนี้ต้องใจเย็นจริงๆค่ะ เพื่อนๆบอกว่าโอ๊ยหิวแล้วยายไหมค่ะ ติดตามดูว่า จะน่าทานขนาดไหนตอนใกล้เสร็จค่ะ ตามดูค่ะ รอให้มันเดือดกันค่ะ คลิปนี้ยายไหมจะไม่ตัดคลิปนะคะยายไหมก็จะปล่อยให้ ได้ความละเอียดอะค่ะ ใส่นู่นใส่นี่ให้ละเอียดยิบเลยค่ะ ก็ตามด้วยหอยแมลงภู่ค่ะ นี่หัวงามๆเป้งๆค่ะพี่น้อง หม้อใหญ่ๆราดข้าวนี่บอก เลยว่าแซ่บมาก แล้วก็ปล่อยให้มันเดือดกันค่ะ ค่ะเติมเกลือลงไปนิดหนึ่งค่ะ แล้วก็ปล่อยไว้ให้เดือดก่อนค่ะ กลิ่นหอมหอมค่ะแล้วก็ตามด้วยน้ำมะขามค่ะ ใส่น้ำมะขามลงไป เพราะว่า ผัดพวกนี้จะมีความรสเปรี้ยวรสหวานค่ะ มันจะกลมกล่อมค่ะ เมนูนี้ใครๆก็ชอบค่ะซิมเบิงค่ะ เยี่ยมค่ะพี่น้องค่ะ สามียายไหมบอกว่าเยี่ยมยกนิ้วโป้ให้แล้วค่ะ แล้วก็เติมน้ำตาลลงไปนิดหนึ่งค่ะ ก็ใส่กะทิกล่องค่ะ กะทินี้เขาเรียกว่าให้ความเข้มข้นความนัวค่ะ ลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดแล้วก็พริกที่เราเตรียมไว้ค่ะโรยลงไปค่ะ ใบมะกรูดทำให้หอมค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ปล่อยให้หม้อเดือดก่อนค่ะ คอยคนค่ะ เดี๋ยวข้างล่างจะไหม้ เตรียมถ้วยกันไว้แล้วใช่ไหมคะเพื่อนๆ มาค่ะ คนละถ้วยละถ้วยค่ะ ยายไหมก็จะมีหม้อใหญ่ๆให้ตักคนละถ้วยละถ้วยเลยค่ะ พี่น้องจ๋า กินกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ย แม่เจ้า บอกได้คำเดียวว่ามันสุดยอดจริงๆค่ะ เห็นไหมคะ หม้อใหญ่ๆ แล้วความอร่อยยกให้เลยค่ะ ว่าอร่อยจริงๆค่ะเพื่อนๆค่ะ แกงคั่วสับปะรดนี่ยอมรับว่าหลายๆคนชอบค่ะ เป็นเมนูที่หาทานยากมากค่ะ ความอร่อยค่ะ นี่ค่ะ รับประกันความอร่อยค่ะพี่น้องค่ะ ยกนิ้วให้เลยค่ะ ขอบคุณทุกแรงใจค่ะพี่น้องจ๋า มาเอาคนละถ้วยละถ้วยค่ะพี่น้อง แซ่บๆ แซ่บๆค่ะ มื้อนี้ค่ะ ขอบคุณทุกๆแรงใจเลยค่ะ วันนี้เมนูแกงคั่วสับปะรดหอยแมลงภู่อร่อยอร่อยค่ะพี่น้องจ๋า ยายไหมก็ขอขอบคุณทุกๆแรงใจค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กับยายไหมนำเด้อพี่น้อง น่าฮักทุกๆคนที่เข้ามารับชมค่ะ แล้วก็ยายไหมก็ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันทุกคนค่ะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกประการค่ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้ยายไหมก็สิขอตัวไปก่อนค่ะ ไปกินข้าวกับแกงคั่วสับปะรดหอยแมลงภู่แซ่บๆค่ะพี่น้องจ๋า ไปค่ะ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ ว่ายายไหมจะมีอะไรมาให้ดูอีกค่ะ ไปกันเด้อค่ะพี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะ